สุดท้ายธิดาข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราครับ
ขออนุญาตมาอยู่ด้านหลัง
ครับถ้าประกาศหมายเลขใดนะครับให้ก้าวออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าวครับ ผู้ที่เข้ารอบ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสิบแปดครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สองค่ะ
อาจจะดังไปกับที่นั่งหมายเลขต่อไปนะฮะ คนที่สามที่จะได้เข้าไปชิงมงกุฎนะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเจ็ดค่ะ
ครับต่อไปเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสี่ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขแปดค่ะ
ครึ่งทางแล้วนะฮะ เอาเลยครับต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข สิบหกค่ะ
ต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขเก้าครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสองค่ะ
เอาเลยครับทุกท่านครับ ตั๋วใบสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายที่จะได้เข้าไปลุ้นมงกุฎในค่ำคืนนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขอะไรดีครับสุดท้ายแล้ว ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสิบครับ เสียงปรบมือดังให้กับทุกหมายเลขด้านบนเวทีครับ ขอบคุณทั้งแปดหมาย